อ่อมปลาแซลมอนพี่น้อง ครบสูตรของอีสานเฮาค่ะ ยายจิ๋มเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันค่ะ ว่ายายจิ๋มเฮ็ดแนวใดค่ะพี่น้องค่ะ ตามยายจิ๋มมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิมาอ่อมปลาแซลมอนค่ะพี่น้องค่ะ ปลาแซลมอนนี่นะ นี่พี่น้อง ไอ้ช่วงก้างมันค่ะ เนี่ย แต่ว่าเนื้อมันก็ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง สิมาอ่อมแบบบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เอาผักที่สิใส่ค่ะพี่น้อง คือเก่าค่ะ หั่นตะไคร้ เอาใบมะกรูด ยายจิ๋มบ่ทันได้เอาออกมาค่ะพี่น้อง ผักชีต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ค่ะ อ๋อ มีผักชีลาวนำค่ะพี่น้อง เดี๋ยว มีผักชีลาวนำค่ะพี่น้องค่ะ ผักอีตู่ ผักชีต้นหอมค่ะ ครบสูตรค่ะมื้อนี้ ผักบ้านเฮาที่สิใส่ค่ะพี่น้อง เอา เดี๋ยวยายจิ๋มไปหั่นตะไคร้ก่อนค่ะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิหั่นตำใส่กันค่ะ มาตำเครื่องกันค่ะ ตำให้มันแหลกค่ะพี่น้อง แล้วยายจิ๋มก็จั่งสิไปขวดใส่หม้อค่ะ น้ำล้างครกใส่ลงไปค่ะพี่น้อง เฮาก็สิมาปรุงกันค่ะบัดนี้ ปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดก ยายจิ๋มใส่คนอร์ไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายจิ๋มใส่น้ำปลาแดกไปหลายแล้วค่ะพี่น้อง ตามด้วยชูรสค่ะ เฮาก็มาตั้งไฟแล้วค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ ตั้งไฟให้มันปลาสุกก่อนค่ะ เกือบสุกพุ้นละ เฮาจั่งสิมาเอาผักใส่ค่ะ เอามาหั่นผักถ่าค่ะพี่น้อง ที่ต้นหอม ชีลาวค่ะ หั่นถ่า นี่ค่ะพี่น้อง เด็ดใบบักไก่แม็กบักอีตู เด็ดใบผักอีตูพี่น้องโอ้ยยายจิ๋มก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดใบผักอีตูค่ะ หม้อกระเดือดแล้วค่ะปลาเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องปลาแซลมอนมันสุกเร็วค่ะเอา ผักลงไปค่ะผักที่เรา ปรุงไว้เอาลงไปเมิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง ยายจิ๋มอ่อมปลาฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ยายจิ๋มอ่อมปลาแซลมอนอ่อมแบบบ้านนอกเฮานี่เลยเด้อพี่น้องแบบบ้านเฮาเลยคุณน่ะ ยายจิ๋มได้ยอดบักกอกมาพี่น้องอุ้ยงามขนาด อันนี้เป็นโหระพาค่ะ คุณน่ะโหระพากับงามพี่น้อง และดีดพร้อม มา แซ่บๆน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวยายจิ๋ม มื้อนี้ยายจิ๋มเฮ็ดจังสิเอาโลดดอกพี่น้องยายจิ๋มอุ่นข้าวเนื้อไอ้เหนียวพี่น้อง อุ่นสองรอบแล้ว เหนียวแห้ง หอมหอมพี่น้อง เทิงซี่ลาวซี่ไทย เทิง ผักอีตูพี่น้อง ครบสูตรพี่น้อง ตะไคร้ใบบักกูด แซ่บไปได้พี่น้อง ผักกอก ยอดกอก กินกระสกเล็กเบิ่งหน้าบ้านเฮาเนาะ <laughs> ยอดบักกอก ปลาฝรั่ง ก็ย่างมาเฮ็ดกินแบบลูกทุ่งอยู่นะพี่น้อง แซ่บเด้อล่ะ โหระพาค่ะงามงาม โหระพาฝรั่งค่ะพี่น้อง มาโบกไม้โบกมือใส่อยู่เนาะ กระลำก็กรอบกรอบ เนื้อปลาพี่น้อง ทำน้ำไม่ร่วง เอา พี่น้องมื้อนี้ก็ ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ